ยไอ้ใครปั้มใครกันแน่ยายเอาแล้วโอ้ เอ้ยตบมือหน่อยตบมือเป็นกำลังใจหน่อย เอาแล้ว เฮ้ย โอ้โห
ทำไม
เออ
ให้หายใจแป๊บนึงได้ไหม
โอ้โห โอ้ยจะตายเลย เออ โอเค
อ๋อเฮ้
โอ้โห
พวกเยอะ ไม่
เฮ้ยด้านนี้
กันที่มา
มองเห็นกันที่มา
เอ้า กันที่มา เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้ ใครทำเจ้ากันที่มาบอกพี่มา
พี่มังคะยอ
เกิดอะไรขึ้น
เกิดเรื่องใหญ่แล้วจ้ะ
ใจเย็นใจเย็น
องค์ราชบุตรมังตราเขาพาองค์หญิงแพรสยาไปแล้ว
โอ้ย มังตาพอเพชรยาไปแล้วเหรอ
ไปช่วยแล้ว
เพชรยา
หวังจะตามไปแต่แล้วก็ต้องหยุด เหมือนว่ามังคยอเขาคิดอะไรได้บางอย่างครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เพชรยา กันที่มา
ชายอยู่ทำไมล่ะพี่รีบไปช่วยแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
องค์ราชบุตรมังตราพาเพชรยาหนีไปแล้วเหรอ
ใช่จ้ะ
พี่อยากจะรู้ ว่าองค์ราชบุตรมังตรารู้ได้ยังไง ว่าแพรสยาหลบอยู่ที่นี่
คือว่า ฉันเป็นคนบอกเองจ้ะ
มึงเป็นคนบอกยังไงเหรอ
พี่ฟังฉันก่อน
กูคิดว่าไม่มีผิด
ฉันไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้
มันต้องเป็นมึง กันยุมา มึงอิจฉาใช่ไหม มึงอิจฉาใช่ไหมที่แพรสยาบอกว่าเป็นเมียกู มึงเลยตั้งใจวางแผน
เอ้ย
ให้องค์ราชบุตรมังตราพาแพรสยาหนีไปจากกู
ไม่จริง
ใช่ไหม
ไม่จริง
กูถามว่าใช่ไหม
พี่ฟังฉันก่อน องค์ราชบุตรเขาจะฆ่าพ่อฉัน
ไม่ต้องแก้ตัวเลยใช่ไหม ทำไม อยากได้กูเป็นผัวมากเลย ฮะ มึงอยากได้กูเป็นผัวมากเลยใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหม ที่มึงอยากได้จากกูใช่ไหม ได้ ถ้ามึงอยากได้กูเป็นผัวมากนะ กูจะปรนเปรอสว่างให้กับมึง อีกกันไม่ว่า แต่มึงจำไว้นะ ว่าผู้หญิงที่กูรัก คือแพรตยาคนเดียว ส่วนมึง มึงก็เป็นได้แค่ ขี้ระบ้าเท่านั้นนะเว้ยจำไว้
ไม่รักแล้วยังพูดให้ช้ำใจครับ
พี่ทำได้ ฉันไม่ได้อยากให้
กูอยากจะด่าเสียงลั่น ว่าเกลียด อีกันที่มา
อย่าทำให้ฉันเลยนะพี่มังคะยอฉันกลัว
อย่ามาลัง น้ำตา ทำมารยาบ้องตื่น ทำเป็นห่วง ห่วงหึง มึงนึกถึง แต่ตัณหา มึงคิดกำจัด แค่สยาเพราะตัวตัณหา มันยืน หรือ ราคะ มันครุทำให้ อายุ ทะยืน
คำพูดที่เป็นคำ
เพชรยา
เมื่อแสนช้ำแสน เจ็บเหมือนเหล็กแหลม มาแนบเหน็บ เมื่อแสนจะเจ็บเหลือเฟือ
พี่จะทำ ประชด ให้เธอหมด ความช้ำกูจะขยี้
เอาแล้วครับ
ขยำแล้วกูจะทำอย่างอื่น พี่ จะจูบ จะจับ ให้ตัวแม่ยับไม่เยิน กูจะเป็นผัว รับเชิญให้เธอเดิน สะอื่น จะข่มขืน ให้ถึงขอบ แล้วคืน ตลอด ทั้งคืน
เอาแล้วครับ กันที่มาพยายามขัดขืนครับท่านผู้ชมที่เคารพเอา
อ้าวเฮ้
เฮ้ เอาแล้ว มังคยอทำด้วยความแค้นไม่ได้รักครับ หวังจะข่มขืนนางเอาแล้ว โอ้โห ตอนนี้กันที่มาน้องเจนจะ ได้ขึ้นจะรอดตายนะเมื่อคืนนี้เอ้ย เอาเฮ้ โอ้โห
ทำไม
ให้หายใจแป๊บนึงได้ไหม
โอ้โห โอ้โหจะตายเลย โอเค
อ๋อเฮ้
โอ้โห
พวกเยอะ ไม่
เฮ้ย ตายแล้วเว้ย
ไปไหน อีกมากเลย อยากได้กูเป็นผัวมากแล้วใช่ไหม มานี่
เอาเฮ้ย เฮ้ย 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 มาลุกมา เอ้ยเอาแล้วครับ เอาแล้ว ไอ้ใครปั๊มใครกันแน่ได้ เอาแล้วโอ้ เอ้ยตบมือหน่อยตบมือเป็นกำลังใจหน่อย เอาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
ถอดหัวเหรอ ได้มานี่
เฮ้ย เอาแล้ว เฮ้ย เด็ด เฮ้ย
ผ่านหมดแล้ว มา
และแล้วเจ้ามังคยอ ก็อุ้มร่างของกันทิมาหายเข้าไปในป่าสโน เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรนะครับ พาท่านผู้ชม ย้อน